เอ้ย
ได้ค่ะขอบคุณ หนูจ้ะ ผื่นเดิมยังไม่หายเลยมาหนูน้องมาเล่นกับป้า
ดูสิ
เอามา
ดูเขาเอ็นตัวเขาเอ็นตัว
เขาไม่อยากเล่นด้วย น้อง
น้องคะ
ไป เดี๋ยวเป็นผื่น
มา
เร็ว
ขออุ้มไม่เอาโดนหน้าได้ไหม
มันก็โดนแขนอยู่ดีจ้ะ น้องไปไปกับป้าไอ้ลูกอย่าไปยุ่งกับพี่เขาพี่เขาสุขภาพแขนไม่ดีเป็นผื่นง่าย โอ้ย
อย่าบูลลี่
ไม่ใช่น้องกลัวป้าอะไรขนาดนั้นนะป้าไม่แกล้งลูกป้าใจดี โอ้โห
โอ้โห
รังเกียจเดียดฉันเหรอป้าก็ลูกพยานหนูนะ หืม
ฮัลโหล ทุกคนคะวันที่สามสิบนี้ เตรียมตัวพร้อมรับความสนุกกันหรือยังทิ้งทวนอยากทิ้งทวนหรือยัง อยากทิ้งทวนหรือยัง I miss you too. I'm very so excited to see you guys on thirty. So I prepare for everything. And I'm work hard a lot and practice a lot, a lot and a lot, a lot, a lot, a lot. I hope you guys will like it. I hope you guys will enjoy it. หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคน จะหายคิดถึงวันนั้นนะ ฝ้ายตั้งใจมากๆเลยที่ เป็นวันที่อยากโอบกอดทุกคน อยาก อยากจะฮีลความรู้สึกของทุกคนมากๆเลย เพราะเข้าใจว่าที่ผ่านมาแบบ เออ ไม่ว่าจะงานหนักเจอเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่วันนั้นเรามา เรามาโอบกอดกันในวันงานนะคะ หวังว่าทุกคนก็ getting better ในทุกๆวัน หวังว่าทุกคนจะดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ อืม <laughs> ก็แต่ก็เข้าใจว่า ในบางครั้งบางที หรือบางเวลาก็อาจจะมีคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าทุกคนจะเจออะไรมาก็ ก็อย่างที่บอกเลย รักตัวเองกันเยอะๆ เห็นคุณค่าตัวเองกันเยอะๆ แล้วก็ รักคนที่ควรรัก ตอนนี้บัตรยังมีอยู่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะบัตรมันจะโซเอาตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำแต่บังเอิญ มันแบบเว็บล่มอ่ะ พี่แวนทุกคนบอกว่าพิรยาสร้างเรื่องอีกแล้วพี่ไอก็บอกพิรยาสร้างเรื่อง เพราะว่าบัตรจริงๆมันจะหมดตั้งแต่วันแรกแล้วอ่ะแล้วมันก็แบบบางคนกดบัตรได้แต่ว่าชำระเงินแล้วด้วยนะแต่ว่าขึ้นว่ารอการชำระเงินมันเลยเด้งออกเยอะเพราะด้วยความที่ เหมือนประตูทางเข้ามันแค่นี้ใช่ไหมทุกคนแต่แบบคนแบบกรูกันเข้าไปเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ error นะคะเว็บไซต์ error แต่ตอนนี้ยังกดได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่ไอ
ใช่แก้ไขเรียบร้อยตอนนี้หลังบ้านไม่มีปัญหา
ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะหลังบ้านไม่มีปัญหาถ้าใครไม่มาวันนั้นถือว่าพลาดมากเพราะว่า เอาจริงๆงานงาน fan meet ครั้งเนี้ยคือ first fan meet ของฝ้ายใช่ไหมแล้วก็ฝ้ายยังคงอยากให้มันเป็นเป็นวันพิเศษเป็น day พิเศษ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคงจัดได้ fan meet ที่ไทยคงจัดได้ปีละครั้งอะสำหรับฝ้ายอะ ถ้าไม่ใช่ birthday นะคะ birthday ก็นู่นอะปลายปี
ยังไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากให้มาร่วมสนุกกันนะคะใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถซื้อได้เลยตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกมาก็มี live streaming นะคะ live streaming ให้ทุกคนได้ ได้ได้เลือกว่าอยากมาแบบไหน เอาจริงๆการจัดแฟนมีตครั้งเนี้ยทำซีรีส์ได้เรื่องหนึ่งเลยนะค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะ จริงๆแล้วคิดดูว่า คือฝ้ายลงทุนลงแรงกับกับงานนี้มากแต่ถ้าไม่ได้พี่ณวัฒน์ไม่ได้ทีม production ฝั่งนี้ก็คือ ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จอีกไหมเพราะว่า คืองานมันด่วนมากทุกคนเรื่องของเรื่องอ่ะมันก็จะมี ก็จะมีงานที่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะฝ้ายรู้สึกว่าแฟนๆในไทยของฝ้ายอ่ะ พูดง่ายๆเลยภาษาบ้านๆก็คือเหมือนแบบ ถูกทิ้งความรู้สึกไปนานอ่ะ อืม ถูกทิ้งความรู้สึกไปนาน ฝ้ายก็เลยแบบ อยากโอบกอดความรู้สึกนะในทุกๆคนนะคะในทุกๆคน อืม ฝ้ายเห็นที่นี่นะ เห็นไหมหรอ เห็นนะ เห็นที่พี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์ เห็นเหมือนกันค่ะ
อืมนี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หนูอะไรติดหน้าไม่รู้อะ พี่ดิ
ตามตัวมันก็นี่ ขนหมาไง <laughs> ติดหน้า เห็นเหมือนกันค่ะ เห็น แต่ฝ้ายไม่อยากพูดอะไรมากแล้วอ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นผลดีกับใคร แล้วฝ้ายไม่ได้ ฝ้ายทนเจ็บได้นะ อืม ฝ้ายทนเจ็บได้ แล้วฝ้ายไม่อยากทำร้ายใคร สิ่งที่ฝ้ายจะพูดอ่ะ ถ้าฝ้ายมีโอกาสได้พูดนะ ฝ้ายคงไม่พูดแค่ในไลฟ์ ถ้าวันที่สามสิบ อย่างที่พี่ณวัฒน์บอกว่าถ้าฝ้ายต้องสัมภาษณ์ของอะไรเงี้ย ทุกอย่างที่ออกจากปากฝ้าย เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฝ้ายไม่ทำร้ายใครหรอก ใครที่ฟังอยู่ก็ไม่ต้องห่วงว่าฝ้ายจะทำร้ายใคร เพราะส่วนใหญ่ ฝ้ายพูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าความจริงไปทำร้ายใครนี้อีกเรื่องหนึ่ง แค่นั้นเลย แต่อยากให้ทุกคนซื้อบัตรมากันเยอะๆนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้จัดแบบนี้ขึ้นบ่อยๆหรือเปล่า ด้วยความคิดถึงอ่ะ อืม อย่างที่ฝ้ายเคยบอกเลยทุกคน ฝ้ายเป็นคนที่เวลาพูดอะไร รับผิดชอบทุกการกระทำทุกคำพูดของตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่พูดให้คนอื่นเสียหายหรือพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริงฝ้ายไม่พูดอยู่แล้ว แต่ฝ้ายจะพูดในส่วนของฝ้ายที่เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฝ้ายไม่ทำร้ายใคร อันนี้ฝ้ายสัญญาว่าฝ้ายไม่ทำร้ายใคร แต่ถ้าความจริงมันดันไปทำร้ายใคร อันนี้ อันนี้มันก็คือความจริง เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายถูกทำร้ายด้วยด้วยคำพูดมานานแล้ว ฝ้ายเคยเตือนไปแล้วด้วยนะว่าอย่าพูดอะไรถึงฝ้ายหรือแม้แต่กระทั่งอย่าให้ฝ้ายได้ยินว่าพูดถึงฝ้ายในทางที่ไม่จริงหรือสิ่งที่ฝ้ายไม่ได้พูด ฝ้ายเคยพูดไปแล้ว ฝ้ายเคยพูดไปแล้ว แล้วสิ่งที่ฝ้ายได้ยินมาฝ้ายก็รู้สึกว่ามันไม่จริงอีกแล้ว มันค่อนข้างแย่ความรู้สึกฝ้ายเองอะว่าแบบอะไรวะเนี่ย อย่างเงี้ยนึกออกไหมจ๊ะเอ๋
บอกให้รอแป๊บ
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยฝ้ายไม่กลัวที่จะพูดความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว อืม ฝ้ายเคยพูดด้วยนะว่าถ้าพูดอะไรถึงฝ้ายไม่จริงก่อนหน้านั้นน่ะ เอาจริงๆนะฝ้ายไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอะแต่ว่ามันมันมีพาดพิงมาถึงฝ้ายตลอดเวลา อ่าถ้าถามว่าวันนั้นฝ้ายพูดว่า
ทีเดียว
อ่ะเดี๋ยวมาฟังวันที่สามสิบทีเดียวแล้วกัน รับให้ได้นะความจริงอะ
รับได้แต่ความหล่อพี่ฝ้ายค่ะ
ว้ายฝ้ายเป็นคนสวยค่ะ เดี๋ยววันเดียวเอ้ยทีเดียวเลยวันนั้นอะทีเดียวเลยอันนี้เอาออกยังไงไอ้เสื้อนั้นอะเอามา
ออกแล้ว
ต้องรูดออกไม่งั้นไม่
ออกแล้วนะ
ทำไมชิว่าว่าขนร่วงเยอะจังเลย
หรือว่าช่วงนี้นะ
เขาผัดขน
ผัดขนหรือเปล่าคะ
ใช่
รูดแล้ว
แต่น้องตุ้ยมากเลยอะน้องก็น่ารักมากเลยอะพี่ซันนี่ก็ตัวใหญ่มากเลยอะตอนเนี้ย
น้องสมควรเป็นลูกพี่
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่อยู่เคียงข้างนะคะฝ้ายอยากให้รู้นะว่าสถานการณ์ที่แฟนๆได้เจออะ ฝ้ายเห็นตลอดนะแล้วฝ้ายก็พยายามแบบอันไหนที่ฝ้ายทำเองอะแล้วฝ้ายพยายามเอาความรู้สึกของแฟนคลับคืนมาได้ฝ้ายก็ฝ้ายก็ยินดีที่จะทำนะคะฝ้ายก็ยินดีที่จะทำ อย่างวันนี้ฝ้ายก็ขอให้แฟนๆที่ ที่ ประสบพบเจอปัญหาอยู่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ฝ้ายเป็นกำลังใจให้ อันเนี้ย หนูเอาไปซักแล้วมันอบแล้วมันหดอ่ะ มันเป็นผ้าวู
ใช่มันมันโดนความร้อนไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ซัก
หนูคิดว่า
ร้อนต้องไม่อบอบไม่ได้
หนูไม่ได้แม่แต่แม่แม่บ้านเอาไปอบให้อ่ะ
หดใช่ไหม
น้องระหวังดีเลยอ่ะ
ไม่ได้อ้วนขึ้นใช่ไหม
มันไม่ได้อ้วนขึ้นมันไปซื้อเขาพอดีเลย
มันหดไงมันก็ต้องหด
ตอนแรกมันเป็นไซส์ใหญ่มากแต่ตอนนี้มันก็ถามว่ามันแบบ ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะคะแต่ว่าเนื้อผ้าด้วยความเป็นผ้าขนสัตว์แล้วผ้าวัวผ้ามันแน่นขึ้นมันเลยดูหนามากมันร้อนมากอันเนี้ย หนู
ไม่เราต้องหาสเปรย์ช่วยสเปรย์เย็น ที่จะเอามาฉีดด้วย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ
ไม่ออกกำลังกายเลยใช่ไหม
แต่จะบอกเลยนะว่าหลังจากนี้ฝ้ายไม่กลัวความจริงแล้วมาเหอะ ไม่กลัวด้วยแต่ว่าไม่ไม่ไม่จะไม่ทำให้ใครไม่พาดพิงถึงใครแน่นอน ทุกคนไม่ต้องห่วงกับบุคคลอันเป็นที่รักของทุกคนนะคะฝ้ายฝ้ายไม่ได้อยากทำร้ายใคร ฝ้ายแค่จะพูดในส่วนของฝ้าย แต่ฝ้ายแค่จะไม่ยอมโดนทำร้ายอีกแล้วแค่นั้นเอง ด้วยคำพูด ทุกอย่างที่มันไม่จริง เพราะฉะนั้นถ้าพูดอะไรมาไม่จริงฝ้ายจะตอบกลับด้วยความจริงล้วนๆ ถ้าร่างภรรยามันซอฟต์มากก็เจอร่างสุภาพรหน่อยเถอะ
เก็บไว้เถอะจ้า ขอราคา ให้ภรรยาท่องไว้ ท่องสิหนู
พีรยา มาลีซ้อน เป็นผู้หญิงคิดบวก
ใช่บวกเฉยๆนะคะ ครับเอ้ย
ไม่หรอก ไม่เศร้าแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันก็จะมีแค่บางครั้งบางทีแหละที่คิดถึงอ่ะแต่ว่า ทำไงได้ ทุกคนมันต้องเดินไปข้างหน้าค่ะ แต่ก็ยังถามว่ายัง ซึมเปื้อนอยู่ไหมก็ซึมเปื้อนอยู่แหละบางทีความรู้สึก ดีที่มีคนรอบข้างดีแล้วก็มีแฟนๆที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมออยู่ตลอดตลอดก็ขอบคุณมากๆวันที่สามสิบเจอกันนะใครยังไม่ซื้อบัตรรีบซื้อนะคะ เพราะว่า ฝ้ายเชื่อว่าเอ่อ หลายๆหลายๆคนที่ที่อยากมาก็น่าจะยังคงเคลียร์งานอยู่ใช่ไหมแต่ว่าขออภัยในเว็บล่มวันนั้นด้วยนะคะใช่ไหมคะ เว็บล่มวันนั้นขอโทษด้วยเพราะว่า ขอบคุณเอาจริงๆขอบคุณทุกการ support ของทุกคนเลย ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆหวังว่าจะได้เจอกันวันนั้นนะคะ โอเค It's your birthday. Happy birthday. อืม I miss you too. สวยมาก ขอบคุณค่ะ ทุกคน วันนั้นน่ะ เอาไอ้นี่ให้ถ่ายรูปได้นะ เอากล้องเข้าไปได้นะ เก็บภาพความบรรยากาศ เก็บภาพความทรงจำได้นะคะทุกคน หืมโอเคไหม ไม่หรอกฝ้ายไม่ได้ทุกคนฝ้ายไม่ได้เอาจริงๆฝ้ายไม่อยากทำร้ายใคร โดยเฉพาะคนที่ฝ้ายแบบ รักและเอ็นดูฝ้ายไม่ได้อยากทำร้ายใคร อืม ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ รักแล้วก็หวังดีในพื้นที่ของตัวเอง มันอาจจะใช้เวลานะทุกคน ฝ้ายก็รู้ว่าทุกคนต้องใช้เวลาเหมือนกัน อืม
ฮัลโหลพี่ อืม เหรอเอ้า
ทุกคนเคยได้ยินคำพูดนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาดิ เดี๋ยวโทรหา
เป็นเป็นวลีที่ฝ้าย ชอบมากๆเลย เคยคิดที่จะเอามาทำไอ้นี่ด้วยคอลเลกชัน เสื้อผ้า นั่นก็คือข้อดีของภาพถ่าย คือมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แม้ว่าคนในภาพจะเปลี่ยนไป มันเป็นอะไรที่ คำเป็นเป็นวลีที่ดีมากเลยนะ เพราะว่า ภาพถ่ายมันเหมือนมันเหมือนเครื่องหยุดเวลาทุกคน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังคงเหมือนเดิม อย่าลืมนะ ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อบัตรด้วยนะคะ นี่ไฟก็ work hard เพื่อแฟนๆมากเลย รอที่จะได้เจอตื่นเต้นมาก ซ้อมกับอิงฟ้าแบบสนุกสนานมาก <laughs> Love you too. ซันนี่อยู่กับน้าแพมน้ากีฟค่ะ เมื่อวานพี่ไอได้อุ้มซันนี่ไหม แล้วซันนี่อยู่กับป้าอายดีไหม
ดีเขาออกแบบให้ถ่ายรูปด้วยนะ
ให้ถ่ายรูปด้วย
ใช่
ซันนี่ก็คงรักทุกคนยกเว้นมัมมี่สินะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว อันนี้ตัวหอมมากทุกคน
พี่ซันนี่ตัวหอมมาก
หืม ค่ะ อืม อืม ใช่ใช่จ้ะ
อดไปร้องเพลงแพ้ใจที่มาเก๊าเลย แต่แฟนๆไม่ต้องห่วง ฝ้ายเข้าใจทุกการกระทำของแฟนๆ รักนะ จุ๊บๆ รอสามสิบนะ รอที่จะได้เจอกันนะคะ หืม รู้ว่าเปล่า ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะ ช่วงนี้อากาศมันแบบสวิงบ่อย เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ร้อนมาก ทุกคนอย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ นี่เราพี่เกลือไปให้ <laughs> อันเก่ายังไม่หมดเลยอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ Million Max ก็คือยังสั่งได้เรื่อยๆนะคะ ยังสั่งได้เรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวต้องถามพี่ไอว่าพี่ไอจะปิดรับพีตอนไหน พี่ไอ พี่ไอปิดรับพีตอนไหนนะ Million Max
อะไรนะคะ
pre-order ของ Million Max ตอนไหน
น่าจะยี่สิบกว่ากว่านี่แหละค่ะ
อืม ยี่สิบกว่านี้ก็จะปิดรับพีแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึง
เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงนะ Say something English. So I would like to say and thank you for everything, for your support, for your love, for your kindness. I can feel it. And I really appreciate for that. Every feeling that you send it to me, I can feel it. And because of you guys, to holding my feeling until I getting better until now. So if without you guys, I don't know what my feeling is gonna be. Mm-hmm. Mm. Thank you so much. On that day, on thirty, I don't know how to control my tears when I see you guys. Thai fans, international fans, I feel like so full of love from you. So if you didn't get the ticket now, you can get a ticket on the website. And I'm so sorry and apologize for the first day to selling for the ticket. The website is late. It's earlier, but now it's,
ค่ะ
it's normal already. Take care of yourself for me,
ก็โทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์ไหม
please. Because the weather was changed so fast. Some day hot, some day cold, some day raining. So I want you guys to taking good care of yourself for me, please. I love you. ทุกคนคะ เดี๋ยวเจอกันวันที่สามสิบนะ เดี๋ยวไฟต้องไปแล้ว อ๋อ แล้ววันที่ยี่สิบห้า เจอกันนะ เจอกันนะ แต่วันที่ยี่สิบห้าไม่มีรวมพลนะคะ แต่ว่าได้เจอได้เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว แล้วก็ไปจะไปรับรางวัลที่แฟนๆโหวตให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันวันที่สิบห้านะ แต่ว่าวัน เอ้ย อะไรนะ
ยี่สิบห้าไม่มีลงบอล
ใช่ก็บอกแล้วไงว่าว่ายี่สิบห้าไม่มีรวมพล
ไปร่วมงาน
อ้าวเหรอ ไฟไปไฟไปร่วมงานเหรอ อ้าวเหรอ
ไอ้ ลงไลฟ์เลย เดี๋ยวนี้ โดนตีเดี๋ยว เดี๋ยวนี้
เอาไปไม่เอาลงมา โอเค ไปแล้วนะ เฮ้ บ๊ายบาย